สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล AlmondBON นะฮะวันนี้เราอยู่ในเกม Friday Night Funkin' กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ mod ในวันนี้นะฮะก็เป็นอีกหนึ่ง mod ยอดนิยมที่น้องๆขอพี่มาแบบถล่มทลายอีก mod แล้วนะ อันนี้ขอมาเยอะจริงๆนะฮะนั่นก็คือ mod vs กับ The GM หรือว่า Game Master นั่นเองนะครับเจ้าตัวนี้นะครับ Jester Doll นะฮะมาจาก Entity 99 นะครับถ้าเกิดมีใครเคยดูอันนี้ก็น่าจะรู้จักเจ้าตัวนี้กันดีอยู่แล้วนะอันนี้เราก็มาดูกันนะครับว่า Boyfriend กับ Girlfriend จะสามารถเอาชีวิตรอดจากการโกงสุดๆของเจ้า GM ตัวนี้ได้หรือเปล่านะครับถ้าเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับผมไป เอ้ยเจ๋งนี่ว่ะเหมือนเดิมนะครับอย่าลืมกระแทกไลค์แรงๆหนึ่งทีนะฮะแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่ยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล AlmondBON นะฮะอย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะครับสัญญาจะรีบอัปเดต mod ใหม่ๆมาให้คุณได้ชมก่อนใครเลยละครับเขาบอกว่า mod นี้มีคำเตือนนะฮะอาจจะมีเลือดเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็อาจจะมีเสียงดังแล้วก็มี jump scare นะฮะเพราะฉะนั้นทุกคนระวังกันด้วยนะจ๊ะมาถ้าเราพร้อมแล้วเราลุยกันเลยครับผม เอ้ยเข้าใจทำ <laughs> เสียงเลื่อนขึ้นเลื่อนลงน่ารักดีนะ น้องๆหลายคนชอบถามนะฮะพี่เปลี่ยน up scroll down scroll ยังไงน้องเวลาจะเปลี่ยนเป็นลูกศรลงพยายามหาคำว่า up scroll นะฮะแล้วก็เราก็กดตรงนั้นครับมันจะเปลี่ยนเป็น down scroll ได้นะฮะ แต่ละ mod มันก็จะอยู่ที่แตกต่างกันไปนะต้องพยายามหากันดูนะครับใน option นะมาถ้าเราพร้อมแล้วเราไปลุยที่ story mode กันเลยครับผมโอเคมาเราอยู่ใน week เอ้ยเป็นแบบ week short ๆนะ <laughs> ระดับ hard นะฮะไปดูกันเลยทำไมเป็นหน้าห้องน้ำวะ ดูดิ เอ้ยนี่ game master เนี่ยน่ากลัวจังโอ้ยตาแดงด้วย เอาว่ะ เอ้ย <laughs> น่าสนใจน่าสนใจเขาทำ mod ได้น่าสนใจมากเลยนะดู สวัสดีฉันคือ game master ยินดีที่ได้เจอ ว่าแต่ฉันนี่หลับไหลไปนานแค่ไหนแล้วเนี่ย นายรู้อะไรไหมมันไม่สำคัญหรอกตอนนี้ฉันแค่ยินดีนะที่นายอยู่ที่นี่ เราจะได้มาร่วมเล่นเกมกันอีกมากมายซึ่งมันมีตัวเลือกให้นายมากมายเลยนะ เพราะฉะนั้นนายอยากจะเล่นอะไรล่ะเกมหมากรุกหรือว่า
เดสกระปุบ skip คุณมาอยู่ใน Friday Night Funkin' ก็ต้องแรปสิครับ
Rap Battle งั้นเหรอฉันไม่เคยได้ยินเกมนี้มาก่อนเลย
เอฟแบบปุ๊บปิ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 ๊บก็แค่แรปโยแรปโยลองไปมั่วๆครับ ง่ายๆ มาจัดไป
โอ้ฉันเข้าใจแล้วล่ะโอเคเดี๋ยวฉันจะพยายามทำให้ดีที่สุดละกันนะในการร้องเพลงเนี่ย นี่มันจะต้องสนุกมากๆแน่ๆเลย
โดปี๊บใช่แล้วครับ จัดไป
<laughs>
3, 2, 1.
เอ้ย ลูกศรมีหล่นลงมาเด้งๆๆด้วย พี่กี้พี่ดูไอ้ถังขยะด้านหลังนะ ฮะ ทำไมเรากดแล้วแบบเลือดเราลดรัวๆอย่างนั้นวะเนี่ย มา Come on ไอ้สัญลักษณ์ด้านขวาล่างมันคืออะไรพี่ไม่ค่อยเข้าใจ <laughs> ดันกลับไปแล้วนะ กวนดีเฮ ด้านขวาล่างเป็นรูปหยดน้ำลบ แต่ก็กดสนุกดีนะมอดนี้มา <laughs> อะไรวะ แหม เอ้ยเอาว่ะ ได้อยู่ได้อยู่ เอ้ยใช้ได้ใช้ได้ เฮ้ยอะไรอยู่ด้านขวา อะไรวะ มีอะไรช็อตๆมาอยู่ด้านขวาด้วย อ้าวมีการแปลงร่างเกิดขึ้นนะฮะ มาดิครับ <laughs> อารมณ์เหมือนสกายเลยแปลงร่าง แหม ดู girlfriend
เบบสกูโดเบบเอ้ยเกิดอะไรขึ้นครับแปลงร่างกันอีกแล้วเหรอนี่แค่เพลงสองเองนะ
<laughs> ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าฉันแพ้ แต่ว่าฉันจะลองเกมใหม่นี่นะซึ่งฉันจะหาหนทางเป็นล้านทางเลยแหละที่จะทำการโกงน่ะ และเพียงแค่คิดว่านายจะต้องพ่ายแพ้แบบไม่มีทางสู้ <laughs> เพียงแค่นั้นมันก็นำความสุขมาให้ฉันมากกว่าสิ่งใดแล้ว
เอาว่ะ
โรคจิตสุดๆหล่อนไปไหน
บีบสกิปเอฟเอ้ยอย่าหวังว่าจะชนะครับผมสามารถกด retry ได้
มันแบบมันเป็นความรู้สึกที่ฉันได้กลืนกินผู้คนอย่างนายไงล่ะ <laughs> และเจ้าหนุ่มเป็นไงรู้สึกดีไหม
แบบโบโดสกูบีบบีบทำไมคุณดูโรคจิตจังเลยครับเราไปต่อเพลงสองกันเลยดีกว่า
<laughs> ก็ได้ boyfriend ถ้าเกิดนายอยากจะออกไปจากที่นี่ขนาดนั้นล่ะนะ นายพร้อมที่จะเริ่มเล่นเกมต่อไปหรือยังล่ะ
ปีสกิเดปอปีเอ้ยก็บอกว่าเริ่มได้แล้ว
<laughs>
3, 2, 1, go!
มา เอ้ยโหดอยู่นะเนี่ย เอ้ย what เอ้ย เอ้ย อะไรอะ โอ้โหโกงจัดจัด อ๋อ what <laughs> เรามีการต้องกดตัว V เพื่อทำการหลบหัวใจที่มันจะมา stun เราแต่ถ้าเราโดน stun ต้องกด spacebar รัวๆโอ้โหเอาเรื่องเลยเนี่ย โกงจริง game master เจ้า GM บ้า
3, 2, 1,
มา รู้แล้วนะ ต้องกดหลบให้ได้ ถ้ากดหลบก็ไม่มีอะไร ยากไปกว่านั้นละ วู้ฮู้หลบ หลบหลบสิอ้าว N What มีการเปลี่ยนปุ่มให้ไปกดตัว N แทนด้วย คราวนี้กดอะไร N เหรอ <laughs> ก็แย่แล้ว ขี้โกง เปลี่ยนไปกด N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  อยู่ไหนวะ <laughs> โอ้ย N อีกมา N ใช่ไหมN N B โอ้ย คราวนี้ตัวอะไร B B V <laughs> กดเกือบไม่ทัน ตัวอะไร B โอ้ อะไร B โอเค โอ้โห <laughs> เอ้ยมัน สมองแทบแยกเป็นสองส่วนเจอมอดนี้เข้าไป สำหรับส่วนต่อไปเดี๋ยวพี่จะพาไปดูฉากตายทั้งหมด3แบบนะฮะมาไปดูกันแบบที่1มา เป็นแบบปกตินะครับไปดูแบบที่2แบบนี้เป็นตอนหลงรักนะฮะ สังเกตหน้า girlfriend ให้ดีนะฮะโมโหโมโห มีเสียงสัตว์ประหลาดนะฮะมาไปดูอันที่3กันเลยครับอันสุดท้ายนี้จะเป็นแบบตอนที่เราโดน stun แล้วก็ปีศาจมากินเรานะฮะ โอ้ย โอ้โหอย่างหลอน อันนี้โหดสุดแล้วแม่ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับฉากจบทั้งหมด 3 แบบนะครับ เป็นไงครับ ก็เป็นแบบเหมือน boyfriend ไปเจอ game master สุดโกงนะฮะ พี่ว่า mod นี้เป็นหนึ่งใน mod ที่แบบโอ้โหสุดยอดเลยแหละ กดยากนะ มีแบบมาหลอกให้กด V กด B กด N ด้วยให้หลุดจากการหลงเสน่ห์ แล้วก็ชอบ mechanic เวลาที่ girlfriend แบบโกรธ boyfriend ด้วยนะเวลาไปหลงรักเขาเอาล่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะสำหรับการรับชมนะฮะ อย่าลืมให้กำลังใจพี่ด้วยการกดไลค์กับคลิปนี้นะครับ แล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่ อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดอัปเดตต่อๆไปนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พลนะฮะสำหรับคลิปนี้พี่ขอลาไปก่อนครับ ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเจอที่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ